大家好สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาขึ้น อี พี ที่ หก แล้วนะคะ กับ实用汉语ภาษาจีนประยุกต์นะคะ วันนี้เราซื้อจะสอนในส่วนของ生词第一课นะคะ คำศัพท์ของบทที่หนึ่งนั่นเอง เราซื้อจะสอนนักเรียนสะกดพินอินไปทีละตัวพร้อมๆกัน พร้อมฝึกอ่านและคำแปลนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามาเปิดหนังสือกันเลยค่ะ หยิบเล่มสีเขียวขึ้นมานะคะ ตาไคชูตี้เจียวเย่ เปิดหนังสือหน้าเก้าค่ะ เราจะอ่านคำศัพท์กันก่อน หลังจากนั้นนะคะ เราค่อยไปอ่านเนื้อเรื่องบทเรียนกันค่ะ นักเรียนคะ อ่า นักเรียนเห็นคำว่าคำศัพท์ใหม่ด้านบนไหมคะ แถบสีสีของเราชื่อนะคะ ดูเลย จะมีตัวอักษรจีนเขียนอยู่นะคะ ด้านบนสุด อ่า ตัวนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่าอะไร เรามาดูพินอินกันนะคะ พินก็คือมีตัว S H E N G ใช่ไหมคะ แล้วก็เสียงหนึ่งอยู่บนตัว E นะคะ อันนี้อ่านออกเสียงว่าชื่อเอิงเชิง เสียงที่หนึ่งก็ไม่ต้องผันต่อแล้วนะคะ เชิง ชื่ออือชื่อ เสียงที่สองนะคะ ชื่อฉือ ปกติแล้วตัว I คือสระอะไรจำได้ไหมคะ สระ e นั่นเอง แต่เมื่อมันมาเจอตัวจือ ชื่อ ซือ จือ ชื่อ ชื่อ แล้วก็ยู ตัว I จะกลายเป็นทำไมคะ ไม่ออกเสียง หรือว่ามันก็จะกลายเป็นสระอือนั่นแหละนะคะ โอเค เชิงสือ เชิงสือแปลว่า new words นะคะ คำศัพท์ใหม่ คราวนี้ในหนังสือเนี่ยจะมีแบ่งเป็นสี่ตารางนักเรียนเห็นไหมคะ มีอักษรจีนตัวย่อ อักษรจีนตัวเต็ม เสียงอ่านพินอิน แล้วก็ความหมายนะคะ ถ้าตรงช่องอักษรจีนตัวเต็มเนี่ย เราซื้อขีดแดชเอาไว้ ขีดเครื่องหมายลบแบบนี้ ก็คือตัวตัวย่อและก็ตัวเต็มเนี่ยนะคะ นักเรียนเขียนเหมือนกัน แต่ถ้ามีตัวขีด มีตัวอักษรจีนที่แตกต่างมาแปลว่าย่อและเต็มนั้นไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาดูคำที่หนึ่งกันเลย คำแรกนะคะคือออกเสียงว่าอะไร เน อี นี เสียงที่เท่าไหร่คะ เสียงที่สาม ใครที่ไม่คล่องเรื่องเสียงวรรณยุกต์เราจะแนะนำนะ นักเรียนเขียนไว้ด้านบนสุดหรือด้านล่างสุดของหนังสือก็ได้ เขียนเสียงหนึ่ง เสียงสอง เสียงสาม เสียงสี่ และเขียนตัวเลขกำกับไว้ เพราะว่าเรายังจำไม่ได้ว่า เอ๊ะ ขีดไปทางนี้เนี่ยมันเสียงที่เท่าไหร่นะ เราก็ขีดรอไว้ก่อน แล้วก็เขียนตัวเลขไว้ พอเวลานักเรียนไปเจอคำศัพท์นะคะ เจอพินอินปุ๊บ นักเรียนก็ ดูด้านบนหรือด้านล่างที่นักเรียนจดไว้เนาะ แล้วก็ดู เอ๊ะ นี่มันเสียงอะไร อ๋อ นี่คือเสียงสามนี่เอง นักเรียนจะได้ผันเสียงถูกนะคะ ตัว N คือตัวนอหนู ตัวเนอนั่นเองนะคะ I คือสระ e เอามารวมกันค่ะ เนอ อี นี นี หนี หนี นะคะ หนีแปลว่า เธอหรือคุณ เราจะเขียนคำอ่านไทยให้นะ ในหนังสือไม่มีคำอ่านไทย ถ้าใครที่ยังไม่ค่อยคล่องนะคะ จะจดด้วยดินสอเป็นคำอ่านไทยไว้ข้างๆก่อนก็ได้ เดี๋ยวพอนักเรียนอ่านคล่องแล้ว นักเรียนค่อยลบออกนะคะ อ่า ตัวนี้อ่านว่า หนีแปลว่า เธอหรือคุณนะคะ ตัวจีนตัวนี้นะคะ หนีเธอหรือคุณในหนังสือมีตัวจีนอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาเออด้านหลังนะคะ ของท้ายบทจะมีฝึกเขียนตัวอักษรจีนด้วยนะคะ ตัวที่สองค่ะลูก N I N เติมเสียงสองนักเรียนจำเหล่าซือบอกได้ไหม การเขียนตัว I นะคะ เมื่อนักเรียนจะเติมเสียงวรรณยุกต์ นักเรียนไม่ต้องเติมจุด แล้วเติมเสียงนะลูก ตัดจุดอันนี้ออกไปเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูกัน ตัว N เราซื้อบอกว่าคือตัวเนอใช่ไหมคะ อ่า เนอก็คือนอหนู I N คือสระ in เอามารวมกันค่ะ เนอ อิน นิน อ่า เสียงที่เท่าไหร่คะตัวนี้ เสียงที่สอง อันนี้คือเสียงที่สอง ผันเสียงพร้อมกันค่ะ นิน หนิน เราจะเขียนซับไทยให้นะ นักเรียนจดลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ หนิน แปลว่าอะไรคะ แปลว่าท่าน แปลว่าคุณ เอ๊ะ เราซื้อมันต่างจากหนียังไง เอ่อ หนินจะเป็นคำที่สุภาพกว่า ใช้เรียกคนที่อายุเยอะกว่านะคะ หรือว่ามีตำแหน่งงานที่สูงกว่า เพื่อยกย่องคนคนนั้นให้เกียรติเขานะคะ เป็นในรูปแบบที่เป็นทางการแล้วก็สุภาพด้วยนะคะ อย่างเช่นนักเรียนจะเรียกเป็นเหล่าชื่อ ใช้แทนเหล่าชื่อเป็นหนิน อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ผู้จัดการจิงหลี่ หรือคนที่อายุเยอะๆ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย นักเรียนก็ใช้หนินแทนได้นะคะ ต่อไปค่ะ คำที่สาม เฮอ เอา ฮาว เสียงที่สามค่ะ ผันเสียงพร้อมเหล่าซื้อนะ ฮาว หาว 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 เราจะเขียนคำอ่านให้ค่ะ หาว แปลว่า ดี นะคะ ต่อไปค่ะ คำถัดมา อุ๊ย อันนี้คุ้นเคยเลยนะคะ เลอ เอา เลา เสียงสาม เลา เหลา เหลา ชื่อ อือ ชื่อ เสียงที่หนึ่งนะคะ รวมกันอ่านว่า เหล่าชื่อ เหล่าชื่อเหล่าชื่อแปลว่า คุณครูหรืออาจารย์นะคะคำที่ห้าค่ะ เน อี นี เสียงที่สาม นี หนี หนี เฮ อาว ฮาว ฮาว หาว หาว นักเรียนจำที่เราซื้อบอกกฎการเปลี่ยนเสียงสามเมื่อคลิปที่ อี พี ที่ห้าจำได้ไหมคะ อ่าเราซื้อบอกว่าถ้ามีเสียงสามติดกันสองตัว ให้นักเรียนอ่านออกเสียงตัวหน้าเปลี่ยนเป็นเสียงสองเพื่อความไพเราะนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่อ่านหนีห่าว แต่เราจะอ่านออกเสียงว่า หนี ห่าว นั่นเอง แปลว่า สวัสดีใช้กับบุคคลทั่วไปได้ทุกช่วงวัยนะคะ แล้วก็ใช้ได้ตลอดทั้งวันทุกเวลา คำถัดมาค่ะ ตี้ลิ่ว คำที่หกนะคะ ตัวนี้ มาจากคำว่าหนินที่แปลว่าท่านนะคะ รวมกันกับคำว่าห่าว อ่านออกเสียงว่าหนิน หาว หนินห่าวแปลว่า สวัสดีเหมือนกันค่ะนักเรียน ในหนังสือเราซื้อพิมพ์ไว้ให้เราว่า ใช้กับผู้อาวุโส เพื่อแสดงถึงความเคารพนับถือหรือนักเรียนจะใช้กับ แปลว่าสวัสดีท่านก็ได้ เวลานักเรียนเขียนเป็นจีนจะได้เข้าใจง่ายนะคะ สวัสดีท่านก็เพราะว่าหนินแปลว่าท่านไง ก็คือใช้กับคนที่อายุเยอะกว่า ตำแหน่งงานสูงกว่าใช้หนินห่าวนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายตี้ชีของบทที่หนึ่งเรานะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าหนี มัน เอ๊ะ M E N ไม่ใช่เมนที่แปลว่าคนผู้ชายหลายคนนะคะลูก E N คือสระ N นะคะ M คือมอม้าตัวเมอ เมอเอินเมนไม่มีเสียงเราซื้ออธิบายไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วใครจำไม่ได้กลับไปย้อนดู อี พี ที่ห้านะคะเมอเอินเมนคือเสียงเบาชิงเซิงใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเวลาเราออกเสียงตัวนี้ออกเป็นเสียงเบา เราไม่จะออกเสียงว่าหนีเมิน不是不是ต้องบอกว่าหนีเมิน ออกเสียงเมินแบบ สั้นๆเบาๆหนีเมินแปลว่าอะไรคะพวกเธอหรือพวกคุณก็ได้ จบแล้วค่ะคำศัพท์อ่านทวนหนึ่งรอบค่ะ คำที่หนึ่ง หนีแปลว่าเธอหรือคุณ คำที่สอง หนินแปลว่าท่านหรือคุณ คำที่สาม หาวแปลว่าดี คำที่สี่ เหล่าชื่อแปลว่าคุณครูหรืออาจารย์ คำที่ห้า หนีหาว แปลว่าสวัสดีใช้กับบุคคลทั่วไป คำที่หก นินหาว แปลว่าสวัสดี ใช้กับผู้อาวุโส แสดงถึงความเคารพนับถือ คำที่เจ็ด คำสุดท้าย หนีเมิน แปลว่าพวกเธอ หรือพวกคุณ นักเรียนลองฝึกออกเสียงนะคะ ว่าออกเสียงถูกไหม แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปเสียงมาให้เราซื้อฟังบ้างนะคะ จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่หก ในส่วนของคำศัพท์นะคะ ใครที่สนใจหนังสือนำมาเรียนคู่กันกับคลิปของเราซื้อนะคะ เรียนฟรีไปตลอดจนจบเล่มเลยนะ สามารถทักไลน์เพื่อสั่งซื้อหนังสือได้เลยนะคะ มีสมุดคัดเอาไว้คัดคู่กันด้วยนะคะ ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ